คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์สมัครเข้ารับการคัดเลือกรอบที่ หนึ่ง การรับด้วยแฟ้มสะสมผลงาน Portfolio รอบที่ หนึ่ง การรับด้วยแฟ้มสะสมผลงาน จำนวนรับทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เปิดรับสมัคร สอง โครงการดังนี้ โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษ เอ็ม ดี เอ็กซ์ จำนวนรับ สี่สิบสี่ คน และโครงการผลิตแพทย์เพิ่ม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา เอ็ม ดี ศูนย์สอง จำนวนรับ เจ็ดสิบหก คน โดยคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์สมัครเข้ารับการคัดเลือกแต่ละโครงการมีรายละเอียดดังนี้ โครงการ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เป็นนักเรียนสัญชาติไทยที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือนักเรียนสัญชาติไทยที่กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษามาแล้วไม่เกิน หก เดือนในโรงเรียนต่างประเทศ ต้องมีคะแนนผลสอบวัดความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษช่วงคะแนนที่ หนึ่ง ขึ้นไป ตามตารางในประกาศ และผลสอบ บี แมท แพท หนึ่ง และ แพท สอง รวมกันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า ซึ่งสามารถใช้ผลคะแนนสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ มี Portfolio หรือการได้รับรางวัล หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่แสดงถึงทักษะพิเศษทางด้านวิชาการ สังคม ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถพิเศษ จิตสาธารณะ และด้านความเป็นผู้นำ โครงการ เอ็ม ดี ศูนย์สอง เป็นนักเรียนสัญชาติไทย ที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต้องมีคะแนนผลสอบวัดความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษ ช่วงคะแนนที่ หนึ่ง ขึ้นไป ตามตารางในประกาศ และผลสอบ บี แมท แพท หนึ่ง และ แพท สอง รวมกันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า มี Portfolio หรือการได้รับรางวัล หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่แสดงถึงทักษะพิเศษทางด้านวิชาการ สังคม ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถพิเศษ จิตสาธารณะ และด้านความเป็นผู้นำ ซึ่งในปีนี้ผู้สมัครสามารถใช้ระบบขอผลคะแนนสอบจากฝ่ายวิชาการ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้แล้ว ผ่านช่องทางเว็บไซต์ เอ ซี เอ ดี ดอท เอ็ม ดี ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เอ ซี เอ ดี เอ็ม อี ดี เค เค ยู โดยมีค่าธรรมเนียมเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น และสามารถดูกำหนดการและรายละเอียดข้อมูลการรับสมัครเพิ่มเติมทั้งสองโครงการนี้ได้ที่เว็บไซต์ TCAS สองห้าหกห้า เว็บไซต์ admissions dot k k u dot a c dot t h และเว็บไซต์ฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น